สวัสดีจ้าคุณมน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน
ทำอะไรกินครับวันนี้ ดูเถียงนาของเรา
มื้อนี้สิมากินแจ่วฮ้อน
<laughs> เอ
<laughs> ป้าหมอกระพดคักข้าแต่เว้า
อ เฮ้ย เฮ้ยเพิ่นบอกครับอันเย่หักเพิ่น วันนี้อิหยังอะแม่
เอา
แก้วฮ้อน
แจ่วฮ้อนนี่ คุณ
ครับ
ลงไปเลย
อืม
คุณ
ครับ
เอากุ้งลงไปน้ำมีกุ้งน้ำเด้อเสริมมาซื่อๆเด้ออันนี้พี่น้องคือซื้อพิเศษตัวนี้
ครับ
นี่คือซื้อพิเศษ นี่แจ่วอันนี้แจ่วขมนี่แจ่วหวาน
ครับ พี่น้อง เอาไม่ต้องตั้งกล้องเลยนะแม่เนาะ
เอาเห็ดใส่จ้า
ครับ ให้พี่น้องเมืองในหมอกันหมอแม่นาคคือเขาอะนะแม่เนาะ
นี่ผักอันนี้จังแซ่บผักบัวละพาน
อืม
มันไปซื้อมาเลยชุดหนึ่ง ชุดละ199แต่ว่ากุ้งมันซื้อต่างหากเด้อคือมันอยากกินกุ้ง
โอเค เอาตั้งกล้องนะแม่เนาะ
โอเค
มาพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องจ้า ได้บรรยากาศ
บรรยากาศขนาดเลย
สุดยอดเลย
อืม
อันนี้แจ่วฮ้อนของแท้เด้อนี่มันจิ้ม
ลูกเจ้าไปสิ
นอน มื้อนี้สิกินสบายเนี่ยมาหน้าหน่อยนอน
ครับ มาเลยพี่น้องสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไฟแรงมากเลย
พอเป็นอันนี้เลย
จะจุ่มใส่นี่
จุ่มมันนี่แล้วจุ่มมาแก้วอ้ายบ้านเนี่ย
อ๋อ แจ่วขม
ครับ
นี่แจ่วหวาน
อืม
โอเคกะอันนี้ไว้ก่อน
แก้วขม
ลงมานี่ก่อน
มาเด้อพี่น้อง อ่าถูก
ยอดเลย
พี่น้องบรรยากาศดีๆอยู่สวน แม่พ่อเนี่ย
อ้าวก็ให้พ่อไม่ให้พ่อให้ใครอ่ะ
ไม่จะเขียมนะ
ยอด ผักใส่
มาเด้อพี่น้อง ออกมาหน้านอนพอดีมันโชคดีอะไรอย่างวะ
รู้สึกว่า
<laughs> บ่มีคนกวน
เติมน้ำก่อนเด้อพี่น้อง น้ำมันน้อย <laughs> น้ำมันก็คือสีจางนะมันเติมลงไปว่าเป็นอย่างเพราะมีน้ำจิ้มอยู่
นี่เขาเอิ้นแจ่วฮ้อนแล้วพี่น้อง จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อน เพราะว่าบ่เป็นไปซื้อมันเป็นชุดแจ่วฮ้อน
หูอื้อ
เพราะเห็นแม่หมดหลายวันแล้ว หูอื้อ หูเป็นไร
ไม่รู้แม่หูอื้อ ไปหาหมออยู่
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่โม่ พี่สุ พี่แจ๊ด พี่จุน พี่น้องทั่วโลก ทั่วโลกเลย
มากินนำกัน
ผู้แหลมยาตา
ไม่ค่อยสุก มื้อนี้เห็นปู่กับย่าได้รับของขวัญ ดีใจ แล้วสิเอาหยังให้เพิ่น ไม่ยังให้ โอ้ย เสื้อผ้าฝากให้ แต่ของปู่ก็ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์อีก แต่ยังไม่บอก เอาเห็ดมาลงสิ ผักเพิ่นก็ให้หยิบเอาเลยเด้อพี่น้อง มนต์หาบ่เอาหลายดอก เกรงใจเพิ่น เพิ่นบอก เอ้า เจ้าคือเอาหน่อยแท้ผักอัน มนต์เป็นคนขี้เกรงใจคนเลยพี่น้อง ถ้าให้มนต์หยิบเอาเอง มนต์ก็เอาแค่พอเฮากินพอ มนต์สิบ่เอาเกินเลย คือเจ้าคือเอาหน่อยแท้ เพิ่นว่า บ่หน่อยเด้อนี่ บักหลายนี่ โอ้ย บางคนเขาเอาบักหลายหนึ่งเนาะ บ่ ผักก็มักกินอยู่ มัน 30 กีบ ธรรมดาแจ่วฮ้อนนี่ต้องเอาเนื้อเนาะ แซ่บจะบอก หม้อกำลังฟด มีปลาหมึก เขาเอิ้นปลาหมึกกรอบเนาะนี่เนาะ หมึกกรอบ
ถูกอะ
ช่วงนี้กินอยู่สวนยามแลงเพราะว่าอากาศบ่หนาวเนาะ
แม่น พากันเห็นไหนเห็นนี่มันค่ำแล้วพี่น้อง หดต้นไม้ หดต้นไม้
ใช่ ปวดแขนนะ หดต้นไม้กันนะ
เดี๋ยวบัดลงตัวเฮ็ดแบบสปริงเกอร์นำ
มันก็เจาะบาดาล สปริงเกอร์ก็อยู่ดีแหละ น้ำมันไม่แรง
คันมันหลายมันเฮ็ดสปริงเกอร์ต่อไป
เจาะน้ำบาดาลเลย
เจาะน้ำบาดาลก็แพงเลย ตอนนี้ก็ดี โฟกัสกับการเฮ็ดเฮือนก่อนนะแม่เนาะ
เดี๋ยวมันถืกเลขก่อน
ขุดน้ำประปาไปก่อน 4-5 หมื่นมันเจาะน้ำ
เออ เดี๋ยวมันถืกเลขก่อน จะเว้า จะปาก งวดนี้มันสิถืกเลข 50,000 ถืกเลข 50,000 โทรบอกให้เขามาหาตาน้ำได้เลย แพงเนาะ บ่คืออยู่ลาวเด้ อยู่ลาวน้องอ้นมันเจาะหาพัน หมื่นกว่าบาทหนึ่ง 15,000 ถ้าหมื่นกว่าบาทสิเอิ้นเขามาเจาะมื้ออื่นนี่
ไอ้เนี่ย น้ำหน้าสวนเนาะ เราเคยเว้า
45,000
40,000 กว่าพุ่น
60 เมตร เจ้าของเพิ่นเบิดเลยล่ะ เพราะว่าเงินมันจำกัดมากเลยทุกคน คือไม่กล้าที่ว่าจะทำอะไรที่มันแบบก้อนใหญ่ๆ แบบจะทุ่มใส่แต่กับเฮือนไปก่อนหั้นนะพี่น้อง บ่อยากเฮ็ดแบบนู่นนี่นั่น คืออันพี่น้องเพิ่นแนะนำมา เจ้าคือบ่เฮ็ดอัน
กุ้งน้องมาอะไรก็ได้
อันเฮือนเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่ไปซะก่อน ก็บ่อยากเฮ็ดนี่แหละ ก็คือใจว่าอยากเฮ็ด บ่อยากเฮ็ด แต่ว่าคือมันใช้เงินน่ะทุกคน มัน
แม่น
แบบเงินถ้ามันออกไปทีละ 3-4 หมื่นแบบนี้ มันก็ขาดแต่ตรงที่เราจะทำบ้านไง มันก็เลยแบบบ่อยาก
เห็นบ่
ไปโฟกัสกับมันกับเรื่องอื่นหั้นนะ เช่าอยู่ก็โอเคอยู่ บ้านเช่าก็ได้ อีกอย่างของมันก็อันนั้นแน่ อันนี้แน่ ฮั้วก็ยังบ่มี แล้วเทื่อเฮาไปหั้นมานี่ มันก็ถามว่าปลอดภัยบ่ในตรงนี้ เฮาก็บ่แน่ใจเนาะ เฮายังเพิ่งจะมาอยู่ใช่ไหมพ่อ
ใช่ แต่ว่าก็บ่มีหยังหายเนี่ยพี่น้อง บ้านนี้เพิ่นก็รักปรองดองกันดีเนาะแม่ ได้มาได้มา
แต่ก็บ่มีหยังหายดอกว่าเพิ่น
คนเคยเบิ่งคลิปเฮาเป็น FC ก็หลายเลยในบ้านนี่ครับ
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องระวังไว้ก่อนแหละ
เออ มื้อนี้บ่าวเวทไปซื้อกับไฟร้านค้าในบ้านเนี่ย เบิ่งอยู่เด้อคลิปว่าซั่น FC เด้อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า มากินกัน ขอบคุณหลายๆ ครับ
น้ำหดผักมันก็ต้องโต่งใส่ถังใส่ถังเมี้ยน บ่ซั่นแบบบ่พอหด น้ำมันไหลค่อย มันก็แห้งอยู่ แต่ว่ามันบ่แห้งจวดๆ คืออันบ้านเช่าหั่นนะ เดี๋ยวเด้อ มันยังเต็มหม้ออยู่เด้อ อย่าเพิ่งเอามาเด้อ
มา มาพี่สิจัดให้ มาลดน้ำกุ้งเอามาพร้อมกัน พอ
นี่กุ้ง อันนี้ จักจิ้มจุ่มหรือลวกจุ่ม บ่ฮู้จัก เอาไปเลยพี่น้อง
จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อน
นี่เส้นก็มี เอาใส่เสื้อลงไป เนื้อลงไป กินให้เบิดเด้อเจ้า
ครับ
บรรยากาศดีมากเลย ลูกน้อยข่อยนอน เพราะว่าสินอนมื้อนี้หาเพิ่นได้นอนเว็น นอนเว็นนิดเดียว นอนตอนมันไลฟ์สดนะ นอนแป๊บเดียวเด้อค่ะ นอนตอนมันไลฟ์สดหั่นน่ะ
นอนเดือดีกัน ก็เลยเฮ็ดคลิปสบายเนี่ย
แต่ไม่มียุงนะพี่น้อง บ่มียุง
เบิ่งกล้องให้เจ้าก่อน โอเค ยังเดิน ย่านว่ากล้องบ่เดิน พี่น้องไปเบิ่งน้องมะนาวนำ นอนหลับปุ๋ยเลย นอนหลับปุ๋ยกินได้ไหม ไปเบิ่งลูกพี่น้อง
เปิดประตูไว้เบิดเลย
เปิดแง้มกระจกไปเพิ่น เพราะว่าคันนางนอนกันอุ้มลงมานอนเถียงนาเนี่ย ตื่นเลย คันนอนก็คือให้นอนอยู่นั่นก่อน ยุงบ่มีพี่น้อง ในสวน แปลกขึ้น มันล่มมั้ง แมงวันก็ยังบ่มีนะ มีแต่แมงอันแบบมันตอมไฟนะแม่เนาะ แมงวันนี่ก็เป็นบางมื้อเด้ บางมื้อมีก็มาตอม แต่มื้อนี้บ่เห็นเลย
แซ่บ
ผักสดๆ นี่ก็แซ่บ
เขาเรียกกินอยู่สิแตก มาเอาถ้วยมา เอาจานมา ว้าว
ว้า จานนี้ก็อิ่มแล้ว
จอด แซ่บเด้อ
แซ่บพี่น้อง แซ่บคนละแบบกับหมูกระทะ หมูกระทะก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
ใช่
อันนี้ก็แซ่บแบบ มื้ออื่นอาจจะจัดหมูกระทะ <laughs> ยามแลงนะแม่เนาะ บ่ได้ โอ้ เจ้ามีบ่ล่ะนั่น เครื่องใส่กินหมูกระทะเจ้า
โอ้ย จะผัดยากไปสั่ง บ่มีก็ไปซื้อเลยแหละ
ว่าแล้ว บ่ได้เอามาแต่อยู่ระยอง
ใส่ให้หมดเลย ป๊าด ทุกคน เอาดู เอาดูจาน
เอาไป แจ่วสองแจ่วนี่มันอันเดียวกันบ่
อันนี้แจ่วหวาน ปิดผอบ กินแบบ
เสียงรถมันมาจากหน้า
โอ้ย ว่ามันเลย คือจังโรแมนติกดีแท้ ผัวเมียคุณ
<laughs>
เขาก็คือว่า
มันมีหลอดไฟหลอดเดียวแหม มองๆ อยู่ในจังซี่ เลี้ยวมามันก็เด่นเลยนะแม่เนาะ
คือหลอดใหญ่มากอะทุกคน
สว่าง
หลอดนี้เท่าไหร่พ่อ
300 กว่าบาท เอารุ่นแจ้งที่สุดบอกเพิ่นนะ
ถ้าได้กินแล้วก็มีความสุข มีความสุขกับการกิน
อันนี้หวาน อันนี้ขม
แจ่วเพี้ย
ต้องมีซี้นอันนี้เนาะ
ใช่ เฮ็ดแจ่วเพี้ยผัดบ่มีซี้น แต่หมู กินช่อยแน่
พออิ่มแล้วเนี่ย
กินช่อย
เอา อันนี้ให้แม่ก่อน เอา
มันก็บ่มักปานใด มันเป็นหมู กับซี้นเนี่ยสู้ตาย
นั่นเนี่ย ถ้ามันซี้นเนี่ยโอเคอะ นี่หมดเลยพี่น้องมาแล้ว
ยังอยู่ในหม้อเลย มากินซอยกันเด้อ แต่จะมาอีก
มากุ้งมากินได้ครับ
อันสองโตนะหายไปไส มันคือบ่มา
จัก ก็ยามเว็นมากวนไหล อันหมาน้อยสองตัว ไก่สาวมนต์เอาเมี้ยนไว้อยู่กลางกองเขา บอสไปเอามาให้ว่า โอ้ย ไก่บ่เจ้าอยู่กลางคน โอ้ย ให้มันเลยครับเนาะ
จะน่า เทไว้ข้างๆ ฮั้ว เดี๋ยวมันมากินดึกๆ
ครับ เลี้ยงแล้วมันนี่มันติดเฮาเด้บัดนี้ หมาข้างบ้านเนี่ย ยามบ่าว
ติดแล้วมันได้กิน ลองมันบ่ได้กินว่ามันสิมาใกล้เจ้า มีทาง คือฮอดแต่บักแดงน้อยนะ เมือกับเมือบ่ได้
เพราะว่าอ้วนพีดีได้ อยู่นำหญ้าละกินหญ้าละ มันสิฮักหญ้าหลายกว่าเฮาดอก
สิซื้อขนมไปฝากไปให้มันอยู่เด้อ ซื้อขนมไปฝากบักแดงน้อย
เอ้า ลาพี่ลาน้องลามันเฮา หลังไมค์กันพี่น้อง
เอาซื้อของฝากให้ลูกชายกับพี่ แล้วคลิปนี้ก็มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า ทุ่มกว่าแล้ว จะกลับบ้านแล้ว แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ให้หน่อยนะคะ